สวัสดีครับส่องต้นไม้วันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ วัดสายโท 3อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พาคุณผู้ชมมาดูป่าที่ปลูกโดย พระนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับ จากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์หลวงตาแทนนะครับ เจ้าอาวาสวัดสายโท 3นะครับ ท่านให้ข้อมูลว่า ป่าแห่งนี้นะครับปลูกเมื่อปี 2555 นะครับ มาจนถึงวันนี้ก็ ต้นไม้นะครับที่อยู่ในป่าแห่งนี้ก็มีอายุ 11 ปีนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่ปลูกนะครับ ผมวัดดูแล้วนะครับ ระยะอยู่ที่ 2 เมตรครึ่งนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกนะครับ ก็จะมีหลายประเภทเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ต้นตะเคียนทองนะครับนี่ครับ ตะเคียนทองก็ ครับเขียวสวยเลยนะครับแล้วก็มีต้นไผ่นะครับ มีต้นไผ่ นะครับตัวนี้เป็นต้นไผ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะเคียนทองนะครับ เป็นประดูนะครับ ต้นยางนานะครับ โซนนู้นก็จะเป็นต้นแดงนะครับ ต้นแดง2ต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตะเคียนกับประดูนะครับนี่นะครับมีต้นยางนา2ต้นนู้นนะครับ 11 ปีผ่านไปนะครับ หลังจากที่วันเริ่ม ลงมือปลูกนะครับทำให้ต้นไม้เขาเติบโตนะครับท่านบอกว่า ปลูกเสร็จแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ก็ต้นไม้ก็เติบโตเองนะครับ ดังที่เห็นนี่แหละนะครับ ต้นไม้ดั้งเดิมนะครับ มีอยู่ท่านบอกว่ามีอยู่ ต้นนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จะเป็นต้นมะขามนะครับ เนี่ยนะครับ ต้นมะขามต้นนี้นะครับ ไม้ดั้งเดิมที่สุดนะครับ ท่านบอกว่านะครับจริงๆแล้วนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะ เป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับ มีต้นมะขามต้นนี้แหละนะครับ ที่ เป็นหลักไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านเจ้าอาวาสในสมัยนั้นนะครับ ก็เห็นว่า ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะ ร้อนจนเกินไปนะครับ ก็เลยมีความคิดว่า จะ ปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งท่านก็ได้ลงมือปลูกไว้นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นมะหาดนะครับ นะครับนี่ ต้นหาดนะครับ ผลของเขากินได้นะครับ นะครับลำเขาก็ตรงสวยเลยนะครับ ออกเป็นคู่กันเลยนะครับสองต้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสะเดานะครับ มีสะเดา มี ยางนานะครับ ประดูนะครับ ดาวต้นนี้ออกใหญ่ๆเลยนะครับ ครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปนะครับ ต้นตะเคียนทองต้นนี้นะครับสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่เลย11 ปีนะครับ เอาคุณผู้ชมครับมีต้นสักด้วยครับนี่ โซนนี้จะเป็นต้นสักนะครับสังเกตดูนะครับท่านจะปลูกเป็นโซนๆไปนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นต้นสักต้นสักก็จะเยอะหน่อยนะครับ มีต้นโพด้วยนะครับ ต้นโพนะครับ มะฮอกกานีก็มีครับนี่มะฮอกกานีนะครับ ต้นนี้เล็กนะครับไม่น่าจะ11 ปีน่าจะปลูกเสริมภายหลังนะครับ มะฮอกกานี มีพืชตระกูลส้มด้วยนะครับอาจจะเป็นส้มโอหรือเปล่าเนาะนี่นะครับ จากที่โล่งนะครับจากที่โล่งๆเลยนะครับเมื่อมีการปลูกป่านะครับลักษณะก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ชอบในการปลูกป่านะครับเนี่ย ดูเลยนะครับป่าอายุ11 ปีจะได้ประมาณนี้นะครับ อ๋อนี่มีลูกตาลด้วยนี่ ลูกตาลนี่เก็บไปทำขนมนี่อร่อยนัก หอมนะครับนี่ กลิ่นหอมมากนะครับ ทำขนมได้เลยนะครับ นี่ มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ต้นตาลนะครับ อยู่ด้านหน้าสุดของวัดเลยนะครับ นี่ ครับ ปลูกนี่เป็นแนวยาวไปเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าวัดนี่ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ มะม่วงครับคุณผู้ชมครับนี่มะม่วง จากการดูแล้วนี่มะม่วงน่าจะเกิดก่อนนะครับต้นนี้นะครับ น่าจะปลูกเกิน11 ปีไปแล้วนะครับต้นนี้ ดูจากกิ่งก้านสาขาของเขาที่มันที่แตกออกใบออกนะครับแตกกิ่งก้านออกไปครับ ไม่น่าจะใช่11 ปีน่าจะเกินแล้วนะครับ อันนี้เป็นสะเดาคู่นะครับ ยืนสวยคู่กันเลยนะครับ สะเดานี่เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ก็คือ ยอดมันเนี่ยเอาไปจิ้มน้ำพริกนะครับ ดอกก็สามารถที่จะเอาไป ลวกนะครับ จิ้มน้ำพริกอร่อยเช่นกันนะครับ ใบของเขานี่ยังสามารถเอาไป นะครับแช่น้ำไว้นะครับ หมักไว้แล้วก็เอาไปรด นะครับ เวลาที่เราปลูกผักเนี่ยนะครับ ป้องกันศัตรูพืชได้นะครับ ครับมาดูโซนต้นแดงครับนี่ โอ้โห มีแต่ต้นตรงๆสวยๆเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ โซนนี้ต้นแดง 11 ปี สูงมากสวยมากตรงมากนะครับ นี่ ไม้แดงนี่เป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะครับ แข็งมากนะครับเอาไปทำเสานี่สบายๆเลยนะครับ ต้นนี้อย่างตรงเลยนะครับ นี่คุณผู้ชมดูครับ โอ้โห ตรงสุดๆ ผมชอบมากเลยนะครับ ต้นแดงนี่ โอ้ งามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย เปลือกของเขา สีสวยมากนะครับ ออกอมชมพูเลยนะครับนี่ ครับนี่เป็นต้นมะค่าโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูต้นนี้นะครับ มะค่าโมงนะครับหนึ่งต้น แตกออกเป็นสองนะครับ ตรงง่ามนี้นะครับ กลายเป็นสองต้นขึ้นไปแล้วนะครับ สูงขึ้นไป ข้างบนก็ แผ่หาแสงนะครับ ตามลักษณะสไตล์ของต้นเขานะครับ สวยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ จะมีต้นกฐินโรงใหญ่ต้นนู้นนะครับ อันนี้น่าจะเกิด เองมั้งนะครับ ต้นใหญ่กว่าเพื่อนเขา นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ วัดร่มรื่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการจัดการปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถใช้พื้นที่บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ จัดได้เลยนะครับ เพราะว่าร่มเย็นนะครับ ร่มเย็นมากๆเลยนะครับ เอาละครับนี่คือป่านะครับที่อยู่วัดสายโท 3นะครับ อายุ 11 ปีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ